สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลใจแข็งดีนะครับหรือว่าอาร์มนะครับพาไปจับตาสถานการณ์ทางการเมืองร้อนวันนี้กันบ้างนะครับเรียกได้ว่าต้องโฟกัสไปที่พรรคพลังประชารัฐนะครับล่าสุดเนี่ยมีกระแสข่าวนะครับการปรับโครงสร้างพรรคครั้งใหญ่อีกแล้วครับโดยจะมีการให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกกึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีการรื้อโครงสร้างนะครับโดยเหตุผลก็คือว่าต้องพยายามสลายกลุ่มก๊วนภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าพยายามที่จะลบเหลี่ยมลบคมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่แน่นอนครับว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาในกรณีการความพยายามจะเดินเกมล้มอำนาจของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อมีการกระแสข่าวออกมาแบบนี้นะครับและที่ต้องจับตาอีกคือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีการประชุมคอรอมอนะครับทางบิ๊กตู่เนี่ยได้มีการเรียกบรรดารัฐมนตรีและก็สสในพรรคพลังประชารัฐนะครับเข้าร่วมพูดคุยภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคอรอมอกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับแน่นอนครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐแน่นอนต้องจับตากันไปที่สถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับนะครับโดยหลังจากการประชุมคอรอมอเมื่อวานที่ผ่านมาที่ผ่านมานะครับเต็มคณะนะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับเมื่อและเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับมีพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็ได้มีการเรียกบรรดารัฐมนตรีในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับเข้าไปพูดคุยหารือนะครับโดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยแล้วก็นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับแล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับโดยมีการพูดคุยหารือกันกว่าร่วมช่วงหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยหลังจากการหารือนะครับพลเอกประยุทธ์และบรรดารัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยก็พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับทั้งกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเลขาธิการพรรคเนี่ยทำโพลวัดความนิยมสสนะครับซึ่งนำมาซึ่งความไม่พอใจนะครับและเห็นว่าหากปล่อยให้ปัญหาเช่นนี้เนี่ยดำเนินต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ประชุมก็เห็นตรงกันครับว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยจะมีการปรับโครงสร้างในพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งครับและเป็นการปรับครั้งใหญ่นะครับโดยคาดการณ์ว่าจะใช้วิธีให้คณะกรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ ยี่สิบหก คนเนี่ยลาออกให้เกินกึ่งหนึ่งนะครับเพื่อจะเปิดทางให้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับทั้งนี้เนี่ยจะมีการยื่นหนังสือลาออกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับโดยกระบวนการทั้งหมดพลเอกประยุทธ์ได้แจ้งให้พลเอกประวิตรในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับซึ่งต่อมาในเย็นวันเดียวกันหลังจากที่พูดคุยที่ทำเนียบรัฐบาลเสร็จครับมีรายงานว่าบรรดาพลเอกประยุทธ์บิ๊กป้อม บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์ครับแล้วก็บรรดารัฐมนตรีที่ผมกล่าวไปเนี่ยไปพูดคุยเรื่องปัญหาในพรรคกันต่อที่มูลนิธิป่ารอยต่อด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อหารือในการปรับโครงสร้างพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็มีการหยิบยกเรื่องกรรมการบริหารพรรคขึ้นมาว่าอาจจะเป็นปัญหาหรือไม่อาจจะลาออกไม่ถึงกึ่งหนึ่งหรือไม่พลเอกประวิตรก็บอกเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะไปจัดการเองนะครับโดยที่ประชุมก็ได้ข้อสรุปว่าในวันอังคารที่หกนี้นะครับจะมีการดำเนินการเรื่องดังกล่าวและจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐแน่นอนครับ โดยแกนนำพลังประชารัฐสายใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มองตรงกันครับว่าการมีอยู่ของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนอกจากจะไม่สามารถทำให้เกิดความเป็นเอกภาพในพรรคได้แล้วนะครับยังจะเป็นชนวนความขัดแย้งที่เสี่ยงจะเกิดการปะทุได้ทุกเมื่อนะครับตราบใดที่ยังไม่มีการถอดสลักนี้ออกครับภายใต้สถานการณ์ที่นายกเนี่ยนะครับถูกบีบคั้นเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างนะครับก่อนที่จะเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะต้องเผชิญเอ่อ after shock อีกครั้งในการสั่นคลอนอำนาจนะครับเมื่อที่จะ ในการสภาเนี่ยเพราะว่าโดนเคยโดนมาแล้วนะครับในการประชุมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาครับก็ต้องจับตานะครับและอีกอย่างคือบทบาทของพลเอกประยุทธ์ต่อพรรคพลังประชารัฐครับอาจจะมีการเปิดหน้ามา play safe ทางการเมืองนะครับ action ในบทบาทพรรคพลังประชารัฐมากยิ่งขึ้นหรือไม่อะไรยังไงนะครับโดยเฉพาะในการเข้ามานะครับหยิบยื่นแล้วก็ ชี้ตัวเลขาธิการพรรคคนใหม่ที่ต้องจับตานะครับคนเดิมเนี่ยคือ ร้อยเอกธรรมนัสครับแน่นอนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนครับคนที่ถูกโฟกัสจับตาคือเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยบิ๊กตู่ไปที่ไหนจะมีเสี่ยเฮงไปที่นั่นนะครับเรียกได้ว่าเป็นเงาตามตัวครับกลายเป็นคนใกล้ชิดครับจึงเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งที่จะมานั่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าบารมีก็เบ่งบานครับจนกลายเป็นบ้านใหญ่หลังที่สองแห่งเมืองชลไปแล้วขึ้นตรงกับบิ๊กตู่บิ๊กป้อมไม่ได้ขึ้นตรงยึดโยงกับบ้านใหญ่แสนสุขเหมือนวันวานแล้วครับข่าวไวไทยนิวส์ Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ